ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรถคันที่สองนะคะ ก็จะไป
ค่ะใช้บัตรใบเดิมได้เลยค่ะ ตรงร้านนี้ยังมีคนเข้ามาโชว์ มีโชว์เริ่ม6:10 ถึง4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ไปแล้ว
ในนี้ต้องเดินลูกในนี้จะได้รู้ว่าลูก
นอนที่นู่นเนี่ยเขาเรียกแล้วลูกเร็ว
เขาเรียกแล้ว ไปดูทำไมเดินมา
ค่ะ Tim ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชม จุดที่สองนะ นะคะ Tim ก็จะพาไป อีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ จุดที่สองนะคะ สัตว์ต่างๆก็จะแบ่งโซนออกไปเนาะก็จะมีนั่งสองรอบ
ได้หมดแล้วเนาะ
ที่สองนะ โซนนี้จะเป็นโซน Predator Pound นะ โซนของสัตว์นักล่านะโอ้ยขวดน้ำหล่นไปแล้วนะ โอ้ไม่เป็นไรนะ โซนของสัตว์นักล่านั้นเราก็จะรวมสัตว์นักล่าจากหลาย ๆ ทวีปเลยมาอยู่ในโซนนี้นะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวกติกาการนั่งรถชมสัตว์ก็เหมือนเดิมเลย ขอความกรุณาไม่ลงจากรถนะ ไม่สลับสับเปลี่ยนที่นั่งระหว่างที่รถกำลังเคลื่อนอยู่นะ ไม่สัมผัสสัตว์ป่าของเราด้วยนะ หนึ่งตัวนะ ตัวร้ายในเรื่อง The Lion King ค่ะ พี่ไฮยีน่าลายจุดนะ ไฮยีน่าสายพันธุ์ที่ใหญ่และดุร้ายที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ไฮยีน่าเลยขาหน้ากับขาหลังของเขาไม่เท่ากันนะ เขาชอบอยู่เป็นฝูงใหญ่ๆนะ แล้วเอาฝูงมากดดันตัวอื่นขโมยอาหารมาอีกทีหนึ่งนะ ส่วนหมู่บ้านด้านข้างนี้นะคะ จะเป็นหมู่บ้านของชาวเผ่ามาไซค่ะ ชาวเผ่าของคนในประเทศเคนยานะ คนที่ชอบใส่เสื้อแดงๆแล้วก็กระโดดกระโดดนะ บ้านเขาก็จะสร้างจากพวกโคลนค่ะผสมกับมูลสัตว์นะ สร้างรั้วสูงๆเลย เอาไว้กันแดงส้มๆล้วนๆด้านในนะ ตัวนั้นจะเป็นพี่เลช่วย ก็จะมีเขาเฉพาะเพศผู้เหมือนกัน เพศเมียจะไม่มีเขา หน้าแข้งก็จะดำๆนะ หน้าแข้งที่เป็นดำๆนั้นเป็นสารไล่น้ำด้วยนะ เวลาที่เขาโดนพวกสัตว์นักล่าล่าลงนะสองสายพันธุ์นี้เป็นแอนทิโลปนะ สัตว์แอนทิโลปก็คือสัตว์ที่มีเขาคู่เดียวชุดเดียวทั้งชีวิตนะคะแตกหรือหักออกไปไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะ ในแอฟริกาก็จะเป็นแอนทิโลปหมดเลยนะ เขาจะไม่มีกวางที่สามารถผลัดเขาได้แบบเอเชียบ้านเรานะ แล้วก็ชอบอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำสะอาดค่ะ เลือกกินด้วยนะ กินแต่พวกยอดผักยอดหญ้านะ เลยทำให้ เนื้อของเขานี่มีคุณภาพที่ดีเป็นพิเศษเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ไนอาล่าตัวผู้นะเห็นไหมตัวสีออกดำๆนะ แต่ลายพาดของเขานี่จะจางๆกว่าเพศเมียเยอะเลยนะ สิงโตขาวค่ะ สิงโตขาวนี่เขาเกิดจากภาวะด่างของยีนเม็ดเลือดสีนะ แต่เขาไม่ใช่สิงโตเผือกนะ ถ้าสิงโตเผือกนี่ตัวเขาจะขาวจั๊วะเลยนะ แล้วก็ดวงตาจะสีแดงนะ แต่ลักษณะนิสัยก็จะเหมือนพี่สิงโตทั่วไปเลยนะ นอนนะ 20 ชั่วโมงต่อวันนะ นี่เวลานอนของเขานะ 4 ชั่วโมงที่เหลือก็คือเอาไว้ล่าหาอาหารค่ะ ผสมพันธุ์แล้วก็เช็คอาณาเขต สิงโตเขาเป็นสัตว์สังคมนะ จะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ๆเลย เพศเมียจะทำหน้าที่ล่าซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาปราดเปรียวกว่านะ แล้วเพศผู้เขาจะมีแผงคอใช่ไหมคะ เวลาที่เขาล่านี่เขาจะล่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ เพราะว่าพวกสัตว์กินพืชนะคะ ก็จะเห็นเขาชัดเจนนะ แต่พี่สิงโตเพศผู้เขาจะมีหน้าที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาก็จะเป็นจ่าฝูงนะ ก็ช่วยปกป้องแพ็คของตัวเองนะคะ แล้วก็ train baby lion ด้วยนะ ให้เป็นเจ้าป่าใน generation ถัดไปได้อีกต่างหากนะ ปากกระทบกันในการสื่อสารนะ แล้วก็การกระพือปีก สังเกตปีกนะคะมีสีชมพูสวยเหมือนใบบัวนะ เราก็เลยให้ชื่อเขาว่านกกาบบัวนะ ชอบอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำสะอาดนะ แล้วก็กินพวกปลา
หมีควาย <laughs>
หลังจากนี้ก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือหมดเลยนะ หมีควายนะ มีหนึ่งตัวอยู่ในถ้ำนะ ข้างบนอีกหนึ่งตัวมีสองตัวหมีควายนี่เขาจะใหญ่กว่าพี่หมีหมาประมาณ2 ถึง 3เท่านะ แล้วก็ friendly กว่ามากนะ เวลาอยากเล่นนี่ก็บางทีก็ลงน้ำมาเท้าคางรอนักท่องเที่ยวด้วยนะ ก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเป็นมิตรนะ ถ้าเจอเขาตามธรรมชาตินี่ก็ไม่ต้องไปแกล้งตายใส่เขานะ พี่หมีควายเขาเป็นสัตว์กินซากนะ ถ้าแกล้งตายนี่เดี๋ยวได้ตายจริงนะ ก็วิ่งหนีเขาก็พอ แต่เขาจะไม่ทำร้ายมนุษย์เลย ถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นนะ มันจะมีแผงหน้าอกเป็นรูปตัววีนะ หมีหมาจะเป็นรูปตัวยู
กวางป่า
ซ้ายมือนิดนึงนะมีฝูงของกวางป่าอยู่นะกวางป่าหรือว่ากวางแซมบ้านะสายพันธุ์นี้นี่คนอเมริกันนิยมเอาไปเลี้ยงในกีฬาล่าสัตว์ด้วยนะเพราะว่าเขามีการกระจายพันธุ์ที่รวดเร็วนะตัวผู้ที่โตเต็มที่นี่จะสูงใหญ่เกือบเท่าม้าด้วยนะคนไทยจะให้อีกหนึ่งชื่อว่าเป็นกวางม้านั่นเองส่วนทางด้านขวามือนะนอนอยู่บนศาลานั่นเลยนะก่อจากละครเรื่องอังกอร์นั่นเองนะฮะเขามาจากประเทศอินเดียรองจากเสือโคร่งไซบีเรียถ้าเกิดเราไปตามสวนสัตว์มีได้นะสายพันธุ์อื่นนี่ฝึกไม่ได้นะไม่ได้เชื่องนะ
ด้านโน้น
กำลังลาดตระเวนอยู่ด้วยนะ
ต้นซ้ายมือก็มี เสือ
ซ้ายมืออีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะตัวนี้คือพี่เสือโคร่งอินโดจีนนะเจอได้ที่ประเทศไทยบ้านเรานะไทยพม่าลาวกัมพูชาสายพันธุ์นี้ใหญ่เป็นอันดับ3นะรองจากพี่เสือโคร่งเบงกอลนะแต่เขาชอบอาศัยอยู่ตามภูเขานะจะล่าพวกกวางผานะเลียงผานะบางทีก็ลงไปล่ากระทิงตัวใหญ่ๆได้ด้วยนะเสือนี่เขาจะไม่อยู่เป็นฝูงใหญ่ๆเหมือนพี่สิงโตหรือว่าหมาในนะเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างรักสันโดษนะแล้วก็ในถ้ำนี่อยู่สูงสุดนี่3ตัวนี่ถือว่ามากแล้วนะ50ตัวนะในโลกใบนี้นะอยู่ในประเทศไทยมีแค่10ตัวนะหาดูได้ยากมากเลยนะอยู่ในเชียงใหม่แสดงนี่2ตัวนะแล้วก็ในไทเกอร์เวิลด์อีก3ตัวนะความเชื่อของคนจีนก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราได้ยินเสียงคำรามของพี่เสือโคร่งสีทองนะจะทำให้เราโชคดีทั้งปีด้วยนะ ซ้ายมือขวามือมีนะ
ไปไหน ไปไหนนะโอ้หมีดำหมีดำ
ซ้ายมือนะมี 2 ตัวนะ
อันหมีดำ
ตัวนี้จะเป็นพี่หมีหมานะเวลาที่เดินสี่ขาหรือว่ายืนสี่ขานี่ก็จะเหมือนหมาคนไทยก็เลยให้ชื่อว่าหมีหมาแต่เกิดเขานั่งสองขานะหรือว่ายืนสองขานะเขาจะเหมือนเด็กตัวเล็กๆเลยคนไทยก็จะให้อีกหนึ่งชื่อนะว่าเป็นหมีคนนะถ้าเกิดเขานั่งเราจะเห็นแผงที่หน้าคอของเขานะคล้ายๆกับรูปพระอาทิตย์เลยก็จะได้อีกหนึ่งชื่อนะคะว่าเป็น
หมีหมา
Malayan Sun Bear นะตัวนี้อยู่ที่ประเทศมาเลเซียชอบล่าน้ำผึ้งมากเลยนะก็จะได้อีกหนึ่งชื่อว่าเป็น Honey Bear นะเขาเป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดนะในบรรดา8สายพันธุ์หมีนะแต่ดุที่สุดนะดุมากๆเลยนะดุกว่าหมีกริซลี่หรือว่าหมีควายซะอีกนะสามารถทำร้ายมนุษย์โดยที่เราไม่จำเป็นต้องยั่วยุอะไรเขาเลยนะทำร้ายเราโดยไม่ต้องมีเหตุผลด้วยอีกต่างหากนะมีกรงเล็บที่ยาวประมาณ20เซนติเมตรนะเอาไว้ฉีกทึงนะพวกตอไม้นะแล้วก็หามดปลวกกินนะแล้วก็ล่าพวกน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ